สวัสดีครับ พบกับ INSEE Insight นะครับ ทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของพวกเราครอบครัว INSEE นะครับ วันนี้เปิดรายการมาแบบอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะครับพี่แมวครับ มีพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์รองประธานบริหารการตลาดและงานขายของปูนอินทรีมาร่วมเป็นพิธีกรด้วยนะครับ แต่ว่าก็จะถูกถามด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีอีก 3 ท่านที่มา เป็นกรรมการในการตัดสินนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็มาร่วมเป็นวิทยากรด้วยนะครับ สองท่านใน3เนี่ยท่านผู้ชมคุ้นเคยแล้วนะฮะเพราะเรามีอาจารย์ดรสิงห์อินทรชูโตนะครับ มาออกรายการ INSEE Insight เราหลายรอบแล้วนะครับ อาจารย์ดรอัดเศรษฐบุตรก็เหมือนกันนะครับมาออกรายการแล้วนะครับ จะมีสุภาพสตรีที่ยืนข้างผมเนี่ยแหละครับ อาจารย์ประธมารุ่นรักวิทย์นะครับ อาจารย์ยังนี่เป็นครั้งแรกที่อาจารย์มาออกรายการกับผม ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะอาจารย์นะครับก็ทั้ง
ใช่ค่ะใช่
3 ท่านเป็น 3 ใน 4 กรรมการนะครับพอดีคุณดวงฤทธิ์บุญนาคกลับไปแล้ว แต่ว่าผมก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณดวงฤทธิ์ไว้ด้วยเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นอีกทีหนึ่งนะฮะเอาละครับตอนนี้
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับงานครั้งนี้ครับมีเขียนว่าบ้าน 25 องศานะฮะแล้วก็มีป้ายบอกว่าเป็น Young Creative INSEE Contest นะฮะผมก็ต้องถามพิธีกรผมก่อน <laughs> พี่แมวครับทำไมจัดงานนี้ครับอ่ะเรียนท่านผู้ชมนิดนึง
ไม่พี่แมวก็จัดมาปีนี้เป็นปีที่6แล้วอะค่ะ
ครับ
เราก็มีบ้านอยู่สบายบ้านอะไรไปเรื่อยนะคะเพื่อแบบว่าเราคิดว่าน้องๆที่เรียนสถาปัตย์อยู่เนี่ยนะคะเขาต้องมีเวที
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เวลาเขาได้รางวัลเนี่ยค่ะ
อืม
มีน้องคนหนึ่งเขาได้รางวัลนะคะเขาก็ไปใส่แค่ได้แค่รางวัลเกียรตินี้ รางวัลชมเชยเขาก็ไปใส่ใน
ชมเชยครับ Facebook
ไม่ใช่ค่ะเขาไปใส่เวลาเขาจะไปสมัค
ไม่ใช่ที่ไหน อ๋อ
รเรียนปริญญาโทอะค่ะ
อ๋อ
ซึ่งแบบว่าช่วยเขาได้เยอะมากเขาก็เลยเขียนกลับมาขอบคุณว่าเนี่ยทำให้เขาเข้ามหาวิทยาลัยได้ดีนะคะคือจริงๆมันต้องมีเวทีให้เขาอะค่ะ
ฮะ นี่ ครับ อืมเข้าไปเป็นโปรไฟล์เขาเลยฮะฮะ ครับ
แล้วก็เราก็เห็นว่า นอกจากว่าเรามีการประกวดนะคะเรายังมีทำเวิร์กช็อปกับเขาด้วยนะเขาต้องไปอยู่ด้วยกันนะคะทีมทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็
ทั้งหมดนี่เท่าไหร่เป็นมาเท่าที่จำได้มาเท่าไหร่เป็นร้อยทีมไหม
เป็น ไม่ใช่เป็นร้อย
ตอนสมัครเข้ามาเริ่มต้นเลยเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
ครับเป็นร้อยกว่าทีมฮะ
แล้ว แต่เขาก็คัดเลือกไปนะคะที่ไปอยู่
ครับ
ที่ไปทำเวิร์กช็อปด้วยกันเนี่ยนะคะก็เป็น
ฮะฮะฮะ
100คนนะคะ
อืมครับ
ก็ไปอยู่ด้วยกันแล้วก็มีคนสอนว่าทำยังไงแล้วก็จะได้แบบว่าเป็น
ครับ
networking กันด้วยนะคะเขาก็ได้รู้จักกัน
เออครับ ครับ
แล้วก็ พี่แมวคิดว่าโหพี่แมวก็ประทับใจนะคะดูที่น้องๆเขาออกแบบ
ฮะฮะ
แล้วก็ฟัง
ครับ
อาจารย์พูดว่าเป็นยังไงตัวพี่แมวเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะเอาแต่เรื่อง
ครับ
สวยงามอย่างเดียวมันสร้างได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ขอให้มันสวยไปก่อนอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ฟังบางทีก็บอกว่าก็
ฮะ
เห็นน้องๆตั้งใจนะคะแต่ก็
ครับฮะ
ฟังจากอาจารย์ที่
เป็นกรรมการครั้งนี้ครับ
มี เรียกพี่ว่าน้องๆควรจะฟังแล้วก็อ๋อ
ครับ
ออกแบบนี้แต่มันอาจจะสร้างลำบากหรือสแปนมันไม่พอบางทีแบบโอ้สร้างหลังคาอย่างนี้ได้
ฮะ ครับ ฮะ
เหมือนบ้านที่เราหลังคามันออกไปอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
มันต้องมีเสารับอะค่ะ
ครับ
ตอนที่ออกแบบมันไม่มี <laughs> มันต้องมีเสารับนิดหน่อยนะคะ
อ่า
อะไรแบบนี้ค่ะก็
ครับ อ่า
หวังว่า
ครับ
คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย
พี่แมวก็จะจัดอย่างนี้ทุกปีแล้วก็จะเปลี่ยนคอนเซปต์ไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้บ้าน25องศา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับต่อไปเป็น
เราก็เคยแบบว่ามีบล็อกนะคะบ้านที่ต้องใช้
ฮะ ครับ
lightweight block อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้เนี่ย25 องศามันก็เย็นเนอะ
ครับ
มันก็ไม่ร้อนใช่ไหมคะเพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวนี้บ้านเราก็ 42 องศานะคะถ้ามันร้อน
อือหือ
<laughs> มันไม่เราไม่ทำบ้าน 42 องศาแน่นอนเดี๋ยวดรสิงห์ชอบอยู่
<laughs> นะครับอันนี้นี่เป็นที่มาที่ไปเอาอย่างนั้นผมถามความรู้สึกกรรมการบ้างนะฮะเนื่องจากผมเจออาจารย์ปฐมาครั้งแรกนะฮะผมก็ต้องคุยกับสุภาพสตรีก่อนนะฮะถามอาจารย์ปฐมาก่อนเลยครับ
<laughs> ค่ะ อ๋อ
อาจารย์เห็นผลงานของน้องๆที่สมัครเข้ามาเอาตั้งแต่ตอนเป็นร้อยกว่าทีมเนี่ยนะเข้ามาจนกระทั่งเหมือนละ10เนี่ยนะฮะ ความรู้สึกแรกของอาจารย์เนี่ยเห็นผลงาน creative รุ่นใหม่ เห็นผลงานคนที่มาแนวเดียวกับอาจารย์เนี่ยนะฮะ แล้วก็แต่ว่าเป็นน้องเด็กรุ่นใหม่เลยเนี่ยอาจารย์คิดไง อืม
ก็ตอนแรกก็ตกใจในปริมาณนะคะ
โอ้อ๋อ
ก็เยอะ <laughs> ก็เยอะแล้วก็แบบว่า
ครับครับ
ก็หลายท่านกรรมการหลายท่านก็โอ้ยจะเลือกยังไงคือมันงงไปหมดอะหยิบอันนี้
ครับ
ใช่
โอ้แล้วโอ้ผมเรียกว่าร้อยกว่า200กว่านะอาจารย์อืม
เยอะอะค่ะเยอะค่ะ
ครับครับ
ก็ดูกันนานดูนี้เสร็จจะมาเลือกอันนี้เอาหันกลับไปหาไม่เจอแล้วต้องคือจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะฮะ
ก็เลือกกันอยู่นานกว่าจะได้10เพราะว่ามันแบบใกล้เคียงกันมาก
ครับ ครับนะฮะแล้วรู้สึกทึ่งโอ้โหคิดได้ยังไงเนี่ยอะไรแบบนี้ไหมฮะความรู้สึก
ก็มีบางกลุ่มอะค่ะบางกลุ่มที่แบบเอ้ยคิดแบบคิดนอกกรอบดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
ก็ได้มีโอกาสคุยเพราะว่าไปที่วังน้ำเขียวกับเขาด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็จากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ก็มีหลายกลุ่มที่พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ครับ อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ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 เอ๊ะเดี๋ยวตรงนี้ผมไม่เข้าใจเลยพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหมายความว่าตอนเริ่มต้นที่เขานำเสนองานนะอาจารย์อัดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ให้โอกาสเขาหลังจากเวิร์กช็อปเนี่ยให้เขาปรับปรุงแก้ไขงานได้เหรออาจารย์
ใช่ครับ เรามีการคอมเมนต์กันที่ตามเวิร์กช็อปที่วังน้ำเขียวนะครับแล้วก็อาจารย์ก็ช่วยดูเพื่อนๆก็ยังช่วยดูได้เลยนะ
เหรอฮะ อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ
ให้ความเมนต์ว่าชอบไม่ชอบปรับยังไงแล้วเขา
เพื่อนๆกันที่แข่งด้วยกันเนี่ยนะฮะ
เพื่อน
ใช่
ช่วยคอมเมนต์กันเองด้วยโอ้เจ๋งอ่ะ
ใช่ ครับ
เออนะฮะ
<laughs> สนุกมาก
แล้วก็มีที่เขาก็เอาไปปรับไปแก้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับบางคนปรับมาเยอะมากบางคนไม่ได้ปรับแบบแต่ไปปรับวิธีในการ present งานวิธีในการพูดให้เข้าประเด็น
อืม ครับ ครับผม
ดีมาก
เพราะว่ามีอย่างบางจังหวะที่ทุกท่านอาจจะ ผมอาจจะไม่แน่ใจว่าจะเอาเทปให้ท่านได้ดูหรือไม่ยังไงแต่ว่าในขณะที่มีการคอมเมนต์แต่ละทีมเนี่ยมีช่วงสองช่วงที่อาจารย์ปัทมาบอกครู คือถ้าถามความรู้สึกนะชอบแบบเดิมมากกว่าค่ะ มีอย่างนี้ด้วยอาจารย์
มีค่ะมี
อาจารย์พูดออกมาครั้งสองครั้งนะ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมงั้นนะฮะ
คืออาจจะเป็นลักษณะซึ่งว่าคือไม่ใช่ว่าเด็กไม่มีพัฒนาการนะคะ
ครับ
มีพัฒนาการแต่ไปในอีกแนวหนึ่งที่เราจะพูดตลอดคือแบบว่า
อืม ฮะ
ถ้า presentation เข้าใจได้ง่ายขึ้นเนี่ยปรากฏงานนิ่งเหมือนกับไปเน้นอันนั้นแล้วงานเลยแผ่วไปหรือไงไม่ทราบอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยจริงงานเก่าเนี่ย
ครับ ฮะ อ๋อ ฮะฮะ
มันดูน่าสนใจกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
แต่ว่าถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมเนี่ย
ครับ
มีทุกอัน
ครับถามอาจารย์สิงห์นะฮะเนื่องจากว่าเป็นเจ้าแห่ง creative นะฮะ <laughs> creativity นะยกให้เลยเนี่ยนะฮะ เห็นความคิดสร้างสรรค์แต่ละงานแล้วเนี่ยนะฮะแต่ละชิ้นงานของน้องๆเป็น200ทีมเลยเนี่ยนะฮะอาจารย์ ตอบโจทย์มากน้อยแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโจทย์ประหยัดพลังงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการว่าถ้าสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยการดูแลรักษามันจะต้องง่ายตลอดไปจนถึงโจทย์ของพี่แมวคือตอบเรื่องความสวยงามมากน้อยแค่ไหนเท่าที่เห็นผลงาน
คือมันเป็นการ ด้วยอายุของเขานะขนาดนี้
ครับครับครับ
แล้วก็ประสบการณ์
อ่าอ่า
ที่เขา เรียนรู้มาเนี่ย
ครับ
มันเป็นการยากที่จะตอบทุกโจทย์แบบนั้นได้
อ่า
ใช่ไหมครับ
ฮะฮะ
งั้นเราก็จะดูเรื่องว่าเขามีแนวคิดอะไรที่อาจจะนำเสนอแนวคิดใหม่ที่ทั้งผมทั้งอาจารย์อัดเนี่ยอาจจะมองว่า
ครับ
เขามันเป็นไปได้ไหมเรายังหันมาคุยกันเลยว่าอันนี้เป็นไปได้หรือเปล่า
ฮะฮะ
เพราะว่าบางทีเขาเสนอมาสิ่งที่เราก็ไม่ค่อยได้คิดหรือไม่มีใครได้ทำ
ครับผม
ซึ่งก็มีหลายอันในที่นี้นะครับ
อ่า ครับ
ส่วนเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งการดูแลรักษาผมคิดว่าประเด็นนี้เนี่ย
ฮะ
เขาอาจจะยังมองเรื่องประเด็นเรื่องการกันความร้อนมากทำให้บางทีเขาจะกันหลังคาชั้นหนึ่งปล่อยช่องว่างเยอะๆ
อืม ครับ
แล้วก็มีหลังคาอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยการรักษาช่องนี้อาจจะยากหน่อย
อ่า
เพราะว่ามันจะมีนกมีอะไรไปอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เขาต้องเรียนรู้ต่อว่าจะรักษายังไงต้นไม้ที่ไปไว้ข้างบนจะขึ้นไปดูแลยังไงไปตัดยังไงนะครับ
ครับผม ครับ ครับ จะมีศัตรูพี่แมวไปอยู่
<laughs> เหรอครับ
คือหนู
เหรอครับใช่แล้วเรื่องความสวยงามผมคิดว่าเป็นเทสของเขาแล้วเราก็จะบอกเขาตรงๆว่า
<laughs> ครับ ฮะ อ่า ฮะ ฮะ
อันนี้เรามองว่าถ้าเขาจะไปในทิศทางของ
อืม
แนวคิดนี้หรือ concept นี้เนี่ย
ครับ
ควรที่จะทำยังไงต่อให้มันชัดเจนขึ้น
อืม ครับ
แล้วอะไรที่เรามองว่า น่าจะปรับปรุงต่ออย่างวันนี้เราคุยกันหลายประเด็นเลยว่าเอ๊ะมันบ้านดูไม่ลอยอยากให้ดูมันลอยในอากาศทำไมมันดูไม่ลอยหรือว่า
ครับ ฮะ
บ้านที่อยากจะเปิดรับ
ฮะ
น้ำ
ฮะ
ทำไมมันดูแล้วมันดูอึดอัดดูมันจะร้อนอะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เขาทำมาในจุดที่เราสามารถจะคิดต่อได้แล้วซึ่งดีมากสำหรับผลงานระดับนี้นะทำให้เราได้คิดต่อได้นำเสนอที่ชัดเจน
อืม ครับผม ครับ
ถ้าเขางานเขาไม่ดีเนี่ยเราจะยากมากในการที่จะให้คอมเมนต์หรือให้แนวคิดแนวทาง
ครับ โอ้เพราะฉะนั้นถ้าฟังอย่างที่อาจารย์สิงห์ตอบเมื่อกี้นะฮะอาจารย์อาจฮะ แสดงว่าผลงานของน้องๆแต่ละคนเนี่ยนะฮะทั้งที่เข้ามาแล้วก็จนถึงเข้ารอบลึกมาเนี่ยนะฮะต่อยอดได้หลาย หลายนั่นเลยใช่ไหมหลายชิ้นงานเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับใช่ครับวันนี้ผมว่าผมมีประโยชน์มากเลยมาวันนี้
ฮะ ฮะ
นะครับผมเจออะไรใหม่ๆขึ้นมาแล้วผมจะสามารถนำไปทำวิจัยต่อได้เลย
ครับ อะไร อย่างนั้นเลยเหรอฮะอย่าลืมบอกน้องเขาก่อนนะ
<laughs> โอเคครับ
โอ้อย่างนั้นเลยเมื่อ
ครับ
กี้ ผมได้สัมภาษณ์คุณดวงฤทธิ์ไปก่อนนะแต่เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นในช็อตต่อไปเนี่ยนะคุณดวงฤทธิ์บอกผมจดไว้หลายอันเลยนะเพราะผมว่าอันนี้นี่น่าจะเอาไปใช้ได้อะไรเงี้ยนะบอกโอ้โหอย่างนั้นเลยนะ <laughs> ก็คือต่อยอดได้
ครับ
นะฮะแทบจะเรียกว่า หลายชิ้นงานเลยนะฮะพี่แมวจ๋าแล้วเรื่องความสวยงามอะพี่แมวปิ๊งหลาย หลายเจ้าอะเมื่อกี้ผมยัง10ผู้เข้ารอบเนี่ยพี่แมวชมเรื่องสวยเนี่ยอยู่หลายคนเลยนะ
ไม่คือพี่มาว่าเขาก็
อืม
คือสำหรับ
ฮะ
เด็กที่ยังไม่จบ
อืม
นะคะแล้วทำได้ออกมาขนาดนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เราเห็นว่าสวยกว่า คนที่จบแล้วออกเป็นห้องแถวเยอะมากนะคะประเทศไทยก็เป็นประเทศห้องแถวอยู่แล้วนะคะคืออย่างน้อยที่สุดห้องแถวแบบนี้ก็สวยเหมือนกันอะไรเงี้ยคือมันมีรสนิยมนิดหน่อยนะพี่ว่า
ครับ นั่น
น้องๆก็ยังเป็นคนที่สำหรับพี่เราแล้ว
ครับ ครับ
อย่างที่อาจารย์สิงห์บอกเนี่ยค่ะ
ครับ
พี่เราก็เคยบ้านเรา เดินไปไหนไม่ได้เลยเพราะมันโป๊หมดนะคะคือคนออกแบบเนี่ยก็ไม่ได้มาอยู่กับฉัน
ฮะ ฮะ ครับ
คือถ้าออกมาอยู่กับฉันด้วยก็จะต้องใส่เสื้อผ้าด้วยกันนะฮะคือเดินไปไหนไม่ได้มันแบบกระจกหมดเลยมันก็โป๊หมดใช่ไหมคะใช่แล้วก็ที่บอกนะคะแบบว่าตรงนี้มันสร้างได้ไงเนี่ยข้างบนเนี้ยมันจะเอาอะไรบังแล้วข้างบนนี้เป็นเมทัลชีทแล้วรู้ไหมว่ามันหนวกหูไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยแล้ว อ๋อ ฮะ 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 อ่าอ่าอ่า
นะฮะ บอกไม่หนวกหู
ครับ
บ้านพี่แมวไม่หนวกหู
ครับ
แต่บ้านข้างๆหนวกหู
ฮะ
นะ
เออ
เขาจะฆ่าฉันไหม
โอ้
อะไรอย่างเงี้ยไม่สนใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ เออ อ่าฮะ
พี่เราคิดว่าที่เราต้องต่อยอดแล้วน้องเขาต้องเริ่มคิด
ครับ
แววเรามากขึ้นนะ
ครับ
ว่าอันนี้มัน practical ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ออกมาสวยเนี่ยที่เราชอบแล้วก็บอกว่าโหไอเดียนี้คิดได้ยังไง
ครับ ฮะ อ่า
นะคะแล้ว
ฮะ
ก็แบบมีความตั้งใจพี่เราชอบถึงความตั้งใจของน้องๆว่า
นี่ ครับ
อย่างที่มีฟาซาด กั้นเนี่ยพี่เราชอบมากเลยเพราะว่าเราก็ถ้าเป็นไปได้เราหมุนปิดนะคะแล้วข้างในเราก็โป๊อะไรก็ได้เนอะ
ฮะ ฮะ ฮะฮะ
ใช่ไหม
เอ๊ะรู้สึกจะอยู่ที่ประเด็นนี้อยู่นะ
เอ้าเพราะว่าฉันแบบว่าบ้านฉันก็แบบว่าต้อง
โอ้โห
รู้สึกว่าฉันมีความอบอุ่นอยู่ในบ้านฉันน่ะใช่ไหม
ฮะ อ๋อเพราะฉะนั้นอบอุ่นแล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรมากมายนัก
ไม่ต้องใช่
โอ้ ครับครับอ๋อ
แต่นี้แบบว่าบางทีแบบว่าเราก็ไม่อยากไม่ชอบมีม่าน
อ่า
ไม่ชอบมีม่านเลยเพราะว่าม่านสกปรก
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
มันต้องดูแลรักษาเยอะอืม
ใช่แต่ถ้ามันมีฟาสาดข้างนอกใช่ไหมแล้วมันปิดนะแล้วข้างในเราเป็นอะไรก็ได้กลางคืนเราก็ปิด
ฮะ นี่ ครับผม
ใช่ไหมฮะมันก็เป็นไอเดียที่แบบดีแล้วก็เห็นน้องๆเขาทำได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มา apply
อืม อืม ฮะ นี่อันนี้พี่แมวปิ๊งอืมนี่พี่แมวปิ๊งอย่างนี้เลย
ชอบ ค่ะ ก็กะว่าที่บอกค่ะว่า
ฮะ ครับ
ก็จะเอาบางแบบไปให้
ฮะ
ทางพฤกษาหรือแสนสิริหรือแลนด์แอนด์เฮาส์ที่เป็นลูกค้าเรานะคะก็บอกเนี่ยเป็นไอเดีย
โอ้ นี่ อ๋อฮะ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลย
นะคะแล้วก็จะทำเป็นเซตให้เขาเลยว่าแบบนี้แบบนี้เนี่ยเขาอาจจะได้ไอเดียแบบที่อาจารย์บอกด้วยนะคะ
ครับ ครับ
คือมันก็มีเกิดไอเดียแล้วน้องๆเขาจะได้ภูมิใจอ่ะ
ฮะ ว้าวโอ้โห
นะคะว่า สามารถจะไปต่อยอดได้
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะฮะเอาครับท่านผู้ชมครับพักสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมายังมีคำถามสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยอยู่ที่เรื่องต่อยอดแล้วนะฮะคราวนี้เนี่ยถ้าหลายผลงานเอาไปสร้างจริงเนี่ย มันจะต้องเสียเงินเสียทองมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างในทัศนะของ3กรรมการนะครับพักโฆษณาครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
Ma il mio mistero è chiuso in me. Il nome mio nessun saprà, no, no, sulla tua bocca lo dirò quando la luce splenderà.
ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรีปูนดีได้ดั่งใจ
กลับมาชมรายการกันต่อครับท่านผู้ชมครับก็ยังอยู่ที่ งาน Young Creative นะฮะ INSEE Contest นะครับครั้งที่6นะประจำปี 2012 นะครับก็ เดี๋ยวในคราวหน้าท่านผู้ชมจะได้พบกับน้องๆที่ได้รับรางวัล 1 2 3 เลยนะฮะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยก็จะคุยกับต้นคิดก่อนนะฮะผู้ที่ให้มีงานครั้งนี้เกิดขึ้นรวมทั้งกรรมการด้วยนะครับซึ่งท่านหนึ่งคือคุณดวงฤทธิ์บุญนาคผมได้สัมภาษณ์ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับแต่ว่าอีก3ท่านยังอยู่กับเราตรงนี้นะครับพร้อมทั้งพี่แมวด้วยนะครับคำถาม สุดท้ายก่อนที่จะไปดูคุณดวงฤทธิ์นะครับ คือพอเห็นชิ้นงานทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับแน่นอนฮะ ทั้ง3ท่าน มีประสบการณ์นะฮะอาจารย์อัดเองอาจารย์สิงห์เองอาจารย์ปฐมาเองเนี่ยนะฮะ ถ้าเอามาสร้างขึ้นมาเป็นเขาเรียกเป็นจริงขึ้นมานะครับเป็นจริงขึ้นมาเนี่ยนะฮะใช้วัสดุของพี่แมวนะครับ หนึ่ง ราคาค่างวดมันเนี่ยมันจะสูงมากไหมหรืออันที่หนึ่งก่อนเลยเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมที่จะสร้างเป๊ะๆตามแบบของน้องๆเขาเลยนะครับการที่สองเนี่ย ราคามันจะเป็นยังไงนะฮะเป๊ะๆที่ผมว่านี่คือหมายว่ามันยากง่ายขนาดไหนหรือมันโอ้โห มันจะทำขนาดนี้ได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับท่านใดตอบก่อนดีอาจารย์ปัดก่อนไหมฮะอาจารย์ครับ
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยคือถามว่าสร้างได้ไหมเนี่ยได้แต่ว่าจะเป๊ะตามแบบเลยเนี่ยมันคงไม่ใช่ขนาดนั้นเพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่แบบตั้งต้นนะคะแต่คือ
ครับ ครับ ครับ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราจะสร้างงานจริงๆเนี่ย
ฮะ
มันจะต้องมีแบบรายละเอียดซึ่งเป็นแบบก่อสร้างซึ่งอันเนี้ยมันต้องไปทำอีก
ครับผม
มันต้องทำเป็นแบบก่อสร้างอีก
ครับ ฮะ
ซึ่งแต่ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมเนี่ยมี
อืม
คือมองก็รู้ว่ามันสร้างได้อะนะคะว่าไอ้สร้างไม่ได้ก็ตัดออกไป
โอ้ ครับ
บ้างแล้ว
อ๋อคือที่เข้ารอบมานี่ถือว่า practical แล้วนะฮะคือมีความเป็นไปได้จริงนะสร้างได้จริง
อะไรอย่างเงี้ย ถือว่าสร้างได้ค่ะค่อนข้างสร้างได้ ค่ะ แล้วก็ที่น่าสนใจคือในบางงานเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่เราจะพัฒนาตัวเขาเรียกว่าอะไรอะตัววัสดุอะไรขึ้นมา
ครับ ฮะ
ต่อยอดจากตัวเดิมได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้งานมันง่ายขึ้นเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการก่อสร้าง
ว้าว ฮะ ครับ ครับผม ได้ครับ
ก็คิดว่ามันน่าจะไปต่อได้
ครับผมครับอาจารย์อาจมีความเห็นยังไงครับอาจารย์อาจครับฮะ
ครับ
คำถามเดียวกันนี้ครับมีความเห็นยังไง
ครับก็เสริมจากของอาจารย์ปัทมานะครับ
ครับผม
คือถ้าเราไปสร้างจริงถ้าหากว่าจะให้ถูกเนี่ยมันก็ต้องเข้าไปสู่ระบบอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมออกมาเป็นชิ้นส่วนที่มันมี
อืม
modular มีสำเร็จรูป
เป็น prefab
ครับ
นะครับรวมทั้งถ้าไปสร้างจริงแล้วเป็นอาคารแบบเยอะๆเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องทำสิ่งที่เรียกว่า value engineering
ครับ
บอกว่าคุณต้องการนี้กันแดดใช่ไหมเพราะถ้ากันแดดได้มันก็ทำได้ไอ้นู่นไอ้นี่3อย่างอันไหนถูกอันไหนใช้ได้
ครับ ฮะฮะ
นะครับแต่ถ้าต้องการความร้อนไอ้นี่มีทางเลือกอะไรบ้าง1 2 3มันทำได้อีกเยอะแยะ
ครับ
นะครับเพราะงั้นกว่าจากวันนี้ไปไปสร้างจริงเนี่ยถ้าแบบมันจะเป็นต้องปรับเพื่อให้ฟิตกับที่ดินอะไรพวกนั้น
ครับ
แล้วงบประมาณเป็นยังไงนำไปก่อสร้างกี่พันหลังมันไปได้อีกเยอะแยะมาก
ครับผมคือไม่เขาเรียกว่าไม่ยากเกินไปที่จะทำให้ฝันของน้องๆเนี่ยเป็นจริงได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับอาจารย์สิงห์ครับอาจารย์สิงห์มีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ
ตอนที่ดูอยู่ครับก็คิดว่าหลายๆหลังเนี่ยมันน่าสนใจมาก
น่า
ทีนี้ในงบประมาณที่พี่แมวได้เรียนไปข้างต้นนะครับว่ามีจาก300,000
ครับ
400,000 500,000ประมาณนี้เนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เราเลยคิดว่าถ้าเกิดจะสร้างจริงๆเนี่ย
ครับ
มีหลายหลังในที่นี้ที่ขนาดมันใหญ่มาก
ครับ
เขาอาจจะลืมไปว่านี่คือ50ตารางวา
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยมีหลายหลังในนี้เนี่ยอาจจะไม่อยู่ในงบที่ตั้งใจไว้เพราะว่า
อ๋อ อ๋อ ครับผม
แนวคิดที่ดีแต่ด้วยแนวคิดนั้นเนี่ย
ครับ
ทำให้อาคารบวมและใหญ่ขึ้น
อ่า
หลังเหล่านั้นก็จะยากในการที่ไปใช้ในงบประมาณ
ครับ
ที่ตั้งใจไว้แต่ถามว่าสร้างได้ไหม
ครับ ครับ
สร้างได้ก็ จะเหมือนเป๊ะๆอย่างที่คำถามเมื่อสักครู่นี้
อ่าฮะฮะ
คงไม่ใช่เพราะว่ามันมีรายละเอียดหลายอย่างที่ต้องแก้ไขเรื่องการฝนการต่อการอะไรต่างๆแต่ให้ในลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหม
อ่า ครับ ครับ ครับ
ก็ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องเกินความเป็นจริงที่ทำให้เกิดขึ้นได้ครับ
โอ้ นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราดูความเห็นของ กรรมการอีกท่านหนึ่งคือคุณดวงฤทธิ์บุญนาคต่อตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ไปพักโฆษณาก่อนครับ ท่านผู้ชมครับหนึ่งในคณะกรรมการ4ท่านนะครับที่ตัดสินงานประกวดครั้งนี้นะครับก็คือคุณดวงฤทธิ์บุญนาคนะครับคุณดวงฤทธิ์เป็นเจ้าของบริษัท ดวงฤทธิ์บุญนาคสถาปนิกหรือดวงฤทธิ์บุญนาคจำกัดเลย
ครับโรงเรียนบุญนาคจำกัดเลย
จำกัดเลยนะครับครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ถามความเห็นแบบรวดเร็วเลยนะครับ
ครับ
คุณดวงฤทธิ์เห็นผลงานของน้องๆรุ่นใหม่
ครับ
นะฮะส่งเข้ามาเป็นร้อยชิ้นเลย
ครับ
นะฮะเอาว่าแวบแรกก่อนเลยนี่เห็นแล้วรู้สึกไงก่อน
ก็ตื่นเต้นฮะแล้วก็รู้สึกว่าทุกๆปีที่มาเป็นกรรมการก็จะได้รับแรงบันดาลใจจากงานของน้องเหมือนกันจริงๆก็ต้องบอกว่าเรียนรู้จากงานของน้องเยอะ
ฮะฮะ ครับ ครับครับ ครับ
และปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งซึ่งได้เรียนรู้ความคิดแปลกๆใหม่ๆจากผลงานของน้องๆที่ส่งเข้ามาเหมือนกันครับ
ครับผม นะฮะอันนี้คือความคิดแรกก่อนเลยนะครับทีนี้สิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่า
ครับ
ถ้าพูดถึงความคิดสร้างสรรค์ปุ๊บเนี่ยนะฮะว่าแน่นอนมันต้องมีโจทย์มาแล้วก็ให้ตอบโจทย์เช่นอย่างเงี้ย25
ครับ ฮะ
องศา
ครับ
นะครับหรือว่าในเรื่องของว่าโอเคคุณสร้างขึ้นมาแล้วมันประหยัดพลังงานหรือไม่อย่างไรนะครับขึ้นเป็นเรื่องของว่าพอสร้างเสร็จแล้วจะดูแลจะบำรุงรักษายังไงให้มันอยู่สวยๆไปอย่างนี้ตลอดรวมทั้งความสวยงามซึ่งจะต้องเป็นอะไรที่ประทับใจผู้อยู่ด้วย
ใช่ ครับ
ตอบโจทย์ไหมครับเท่าที่ดูแล้ว
จริงๆแล้วการออกแบบบ้านให้มีลักษณะแง่มุมของการประหยัดพลังงานก็ดีนะครับหรือว่าการที่จะกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมก็ดีเนี่ยเป็นเรื่องยาก
ครับ ฮะ ครับ ครับ ครับ
นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแม้กระทั่งสถาปนิกระดับผมไปทำก็เหนื่อยนะฮะเพราะฉะนั้นอย่านับกับ
ครับ <laughs> ครับถ่อมตัวหรือเปล่า
มันยากจริงๆฮะ
<laughs> โอเคครับ
แล้วก็นับภาษาอะไรกับน้องๆซึ่งก็บางคนก็ยังไม่ได้จบยังไม่ได้ทำงานด้วยซ้ำอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ท้าทายมากนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
ยิ่งนำเอาโจทย์ซึ่งเป็นเรื่องของการที่ต้องทำให้มี
ฮะ
อยู่ในสภาวะน่าสบายเนี่ยมารวมกับสถาปัตยกรรมซึ่งหน้าตาต้องดูดีด้วยเนี่ยก็เป็นความท้าทายที่ค่อนข้างที่จะ
ครับ ฮะฮะฮะ ครับ
สาหัสจากกันอยู่พอสมควรเหมือนกันครับ
อืมนะครับทีนี้ถ้าเผื่อเป็นถ้าเผื่อความรู้สึกคุณดวงฤทธิ์เป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะ สิ่งสำคัญอย่างพวกเรานั่งชมอยู่ทางบ้านเลยแล้วก็ตามแต่เนี่ยนะฮะเวลาเราดูการประกวดอย่างเงี้ยเราก็จะต้องคิดถึงหนึ่งแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงได้ไหม
ครับครับ ครับ
แล้วสองเนี่ยสมมติว่ามันเกิดขึ้นจริงตามที่เขาออกแบบได้เนี่ย
อืม
มันจะต้องใช้จ่ายเงินขนาดไหนอย่างไรมันจะต้องลงทุนไปเยอะมากไหมหรือแบบเนี้ยนะครับ
ครับครับ
พูดถึงว่าในแง่ของการที่จะเกิดขึ้นได้จริง practicality เนี่ยเป็นไงครับ
ครับ ผมว่าในงานการประกวดครั้งนี้นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ทั้งหมดที่สามารถเอาไปทำได้เลยนะครับแต่มันก็จะมีสิ่งที่เราเรียกเป็นความคิดทางสถาปัตยกรรมซึ่งมีคุณค่าอยู่
ครับ อ๋ออ๋อ ครับ ครับ
เราสามารถเอาความคิดบางอย่างตรงนี้เนี่ยไปพัฒนาต่อได้นะครับแต่วันนี้เอาไปสร้างเลยคงไม่ได้นะคงยังมีปัญหาพอสมควรเหมือนกัน
ครับ อ่า อ่าฮะฮะ ครับ
แต่ว่ามันจะมีความคิดอะไรบางอย่างซึ่งเราเจอนะครับตัวผมเองทำงานมา20กว่าปีเนี่ยก็มาเจอความคิดใหม่ๆในอันนี้ซึ่งคิดว่าเอาไปใช้ได้เหมือนกันแต่ต้องไปสังเคราะห์อันนี้หน่อยนะครับ
ครับ น่า นี่เลยนี่เลย ครับผมนะครับก็พูดง่ายๆว่าสำหรับที่เข้ารอบมา10ทีมสุดท้ายเนี่ยนะครับนะฮะหลังจากที่คณะกรรมการดูแล้วนะฮะคุณดวงฤทธิ์ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเนี่ยนะฮะมีหลายผลงานที่น่าจะไปต่อยอดและทำให้เกิดขึ้นได้จริง
ครับครับ เป็นไปได้ครับเป็นไปได้เป็นไปได้เลย
เป็นไปได้เลยนะครับนี่มุมมองในมุมของสถาปนิกผู้สร้างสรรค์งานมาเยอะแล้วเนี่ยนะฮะ
ระหว่างการตรวจแบบผมก็ถ่ายรูปเตรียมลอกเลย
<laughs> อย่างนั้นเชียว
<laughs> อย่างนั้นเลย
<laughs> โอ้อย่างนั้นเลยนะอ๋อคือเรียกว่ามีปิ๊งเข้าตาอยู่พอสมควร
มีปิ๊งเข้าตาพอสมควรหลายอันเหมือนกันครับครับ
แล้วครับแล้วครับแอบถามนิดเดียวครับเพราะว่าท่านผู้ชมจะต้องไปรู้ในตอนหน้านะครับ
ครับ
คณะกรรมการ4ท่านเนี่ย consensus ไหมครับเห็นเป็นเอกฉันท์ไหมครับ
ก็ค่อนข้างนะครับอย่างน้อย 4อันดับแรกนี่ค่อนข้างจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับแล้วก็จริงๆกรรมการทุกท่านนี่มีประสบการณ์เยอะกว่าผมนั่นเลยนะฮะเพราะทุกท่านแบบมีด็อกเตอร์ 2ท่านอาจารย์
นั่น แล้วฮะแล้วฮะ ครับ ถ่อมตัวอีกแล้วถ่อมตัวอีกแล้ว
ก็จริงๆเขาจริงๆเป็นเรื่องที่เขาชำนาญเลยล่ะนะครับผมเองผมชำนาญสถาปัตยกรรมแล้วก็เรื่องของความงามทางสถาปัตยกรรมสุนทรียศาสตร์ของมันแต่ว่าเรื่องของการประหยัดพลังงานก็ดีหรือการที่ทำให้อาคารออกแบบโดยเข้ากับสภาวะแวดล้อมดีทั้งสองสามท่านนี่ท่านคุ้นเคยกับผมเยอะแล้วท่านก็ให้ความรู้ผมด้วยว่าจริงๆแล้วอะไรมาทำได้ทำไม่ได้
ครับ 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 ฮะ ครับ ครับ อ๋อนะฮะนะฮะก็
ครับ ส่วนผมก็ดูว่าสวยไม่สวยอย่างเดียว
นะฮะแต่ว่าถามส่งท้าย คุณองค์ฤทธิ์นิดหนึ่งว่าสำหรับการที่มีไอเดียจะทำบ้าน
ครับ
25 องศาเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้า ต่อไปทุกคนคิดอย่างนี้หมดเกิดขึ้นจริงตามนี้เลยเนี่ยคุณองค์ฤทธิ์คิดยังไงครับ
ก็จริงๆจะเป็นภาระอยู่พอสมควรนะฮะจริงๆแล้วผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไอ้สภาวะน่าสบายเนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง
อืม อืม ครับ ครับ
25 องศาเป๊ะหรอก
อืมครับ
นะครับ 30 มันก็สบายได้นะครับมันมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้บ้านเนี่ยอยู่สบายเรื่องของลมความชื้นนะครับแล้วก็แดดโอ้หลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็องค์ประกอบหลายๆอย่างเนี่ยรวมกันก็ทำให้บ้านสบายได้
อืม ฮะ ครับ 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 ฮะ หลายอย่างครับ ครับ ครับ
25 องศาเป็นความคิดฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นทุกหลังนะครับครับ
ครับ อืมนะครับได้ครับได้ครับขอเป็นแนวทางตามนี้ก่อนขอบพระคุณครับคุณดวงฤทธิ์ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ
Somewhere over the rainbow, way up high, there is a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, bluebird fly,
เคยสังเกตไหม ภาพบ้านของเด็กๆมีต้นไม้เสมอ
and the dreams that you dare to
เราอยากเก็บภาพที่สวยงามนั้นไว้
dream really come true.
ตลอดไป นวัตกรรมทดแทนไม้ คอนวูด
ครับช่วงสุดท้ายของ INSEE Insight ในวันนี้นะครับก็ต้องขอบพระคุณกรรมการทั้ง3 ท่านเลยนะครับที่มาร่วมรายการอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
พี่แมวจะกล่าวอะไรส่งท้ายกับงานครั้งนี้รวมทั้งอาจจะบอกไปเลยมีอีกคราวหน้าแน่นอนรางวัลเพิ่ม
อ๋อ ก็แน่นอนนะคะพี่เราคิดว่า สิ่งที่ดีๆที่เราหาเวทีให้น้องๆเขาได้มาแสดงเนี่ยมันก็เป็น
ครับ
ถึงแม้จะรางวัลก็ไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พี่เราก็เพิ่งตัดสินใจว่าถ้าคนที่ได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเราควรจะพาเขาไปดูประเทศที่เป็น green เพราะเรากำลังทำเรื่อง
โอ้ดีจังดีจัง ฮะฮะ
green นะคะถ้าเขาได้มี
ครับ
ประสบการณ์ตั้งแต่เขายังเป็นนักเรียนอย่างเงี้ยเป็นนักศึกษาอย่างเงี้ยเขาจะได้แบบฝังใจนะคะก็กะว่า
ครับ ฮะครับ
จะพาไปสิงคโปร์นะคะซึ่งประเทศเขาจะต้องเป็น
ฮะ
green concept ทั้งนั้นนะคะ
มาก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 เลยฮะฮะ
ก็ได้บอกน้องๆไปแล้วว่า
ครับ
เรามี Holcim ที่สิงคโปร์นะคะแล้วเราก็เคยพาไปดู
อ่า ฮะฮะ ครับ
หมู่บ้าน
ครับ
คอนโดที่เป็น เล็กๆ แต่ก็ green concept นะคะก็ตั้งใจอย่างนั้น
ครับ โอ้ดีจัง
ก็แต่จริงๆพี่แมวเนี่ยต้องขอบคุณ
ครับ
คณะกรรมการทุกคนอาจารย์ทุกคนที่มาช่วยพี่แมวนะคะ
ครับ
ถ้าไม่มีอาจารย์ก็คงไม่สามารถที่จะออกมาเป็นทำออกมาอย่างนี้ได้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะแล้วก็หวังว่าแบบบ้านของเราวันนี้นะคะถ้าใครสนใจหรืออะไรก็
ทำออกมาอย่างนี้ได้นะครับนะฮะ ครับ ครับ ฮะ
กรุณาติดต่อมาได้
ติดต่อมาที่ปูนอินทรีได้เลยนะครับ
นะคะ ค่ะเราก็จะทำอันนี้อันที่ชนะเลิศเนี่ยให้เป็นแบบว่า
ฮะ ครับ ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะบูพรินใช่ไหม
เอ้ยดีจังดีจังครับผม
ใช่ไหมคะที่จะได้แจกได้ถ้ามันเป็นจริงได้นะคะ
ครับ โอ้ โหเยี่ยมเลยนะครับโอ้นี่ก็ต้องขอบพระคุณพี่แมวด้วยที่จัดงานดีๆแบบนี้ทุกปีนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาของ INSEE Insight หมดเพียงเท่านี้นะครับติดตามรายการนี้ได้ในวันเวลาที่ท่านผู้ชมชมอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้พวกเราทั้ง5คนคงต้องลาท่านผู้ชมตามนี้แหละครับสวัสดีครับ